ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพี่ๆนะครับ คุณแม่ๆแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อ่าเรียกว่ามาอยู่กันนะครับ อ่าที่ป่าหญ้าเนาะที่แปลงหญ้า ก็เรียกว่า มากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับโอ้โห นี่ครับก็คือน้ำค้างยังไม่แห้งจากยอดหญ้าเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะพามารับชมแปลงหญ้ากันนะครับ เป็นแปลงหญ้าที่อ่า น้องควานนะครับได้มาติดต่อนะครับ ทางเจ้าของเขา ก็ อ่าได้มาซื้อไว้นะครับ ให้ทางคุณแม่น้ำอ้อยกับทางน้องน้ำพุนะครับ ก็แปลงนี้ก็ประมาณสัก อ่า เกือบเกือบสองงานได้นะครับ แต่หญ้ามัน อ่าเรียกว่าเกิดไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะครับ นี่ บริเวณทางเข้ามันก็จะไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ก็จะ ว่างๆอยู่นะครับ สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางนะครับ มันก็เลย อ่าเรียกว่ายังไม่โตเต็มที่นะครับ ตรงกลางก็จะประมาณเท่าอกนะครับ เนี่ย สั้นกว่าตรงนี้นะครับ นิดนึง แต่นะครับ แต่ด้านข้างก็เรียกว่า อ่า สวยนะครับ สวยพอสมควรเลย ก็เป็นแปลงหญ้าที่เจ้าของเขาปลูกไว้ให้วัวนะครับ ซึ่ง อ่าตอนนี้นะครับ ก็คือวัวเขาปล่อยไปเลี้ยงกับทุ่งนาหมดนะครับ ก็เลยทำให้หญ้ามัน อ่าแก่นะครับ หรือว่าเป็นลำแล้วนะครับ วัวก็ไม่สามารถกินได้นะครับ นี่ ก็เป็น คอกวัวนะครับ <laughs> เขาปล่อยวัวไปเลี้ยงหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับน้องควานก็อ่าจะได้นะครับ มา ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบพระคุณ อ่าคุณพี่ๆนะครับ คุณแม่ๆกันทุกท่านเลยนะครับ ที่ อ่าเมตตานะครับ น้องน้ำพุกับคุณแม่น้ำอ้อยนะครับ นี่ ก็ อ่ะเดี๋ยวน้องควานตั้งกล้องก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้องควานจะได้อ่ากล่าวขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีกันนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ไหนล่ะ อ่ะได้ที่แล้วเนาะด้านหลังก็เป็นป่าหญ้าแล้วนะครับ อ่านะครับมานะครับ อ่าก็นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพี่ๆคุณแม่ๆกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นน้องควานนะครับ ซึ่ง <laughs> ก็ได้มาซื้อนะครับ มาซื้อแปลงหญ้าไว้นะครับ ก็ อ่าผ่านไปผ่านมาหลายทีแล้วนะครับ ก็ อ่าเห็นว่านะครับ มันสวยดี แต่ด้วยความที่ว่า เขามีวัวอยู่นะครับ เราก็เลย เอ๊ะเขาจะเขาจะขายให้เราไหมนะเขาจะขายให้เราไหมนะก็เลยอ่าฝากคุณแม่นะครับ ไปไปไปถามเจ้าของเขานะครับ เจ้าของเขาก็บอกนะครับว่าอ่าขายอยู่นะครับ อีกอย่างหญ้ามันแก่แล้วนะครับ ถ้าจะตัดให้วัวก็ จะอยู่ที่ประมาณประมาณเท่านี้นะครับมันมันจะไม่แก่มากแต่อันนี้ก็คือดูครับสูงมากนะครับก็อ่ามันเป็นต้นนะครับมันเป็นต้นเป็นลำแล้วอ่าวัวมันไม่ค่อยกินนะครับเขาก็เลย <laughs> ขายให้นะครับก็ขอบพระคุณทางเจ้าของด้วยนะครับแล้วก็อ่ะวันนี้นะครับก็น้องควานนะครับจะมาขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบพระคุณอ่าคุณพี่ๆนะครับคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่ร่วมนะครับเมตตาป้อนผลไม้นะครับน้องน้ำพุกับคุณแม่น้ำอ้อยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบพระคุณคุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับกันทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมนะครับเมตตาป้อนผลไม้นะครับน้องน้ำพุให้ได้นะครับมีอ่าเรียกว่ามีคะแนนนะครับสะสมเพื่อที่จะหาซื้อแปลงหญ้านะครับหรือว่าอาหารนะครับทางด้านอื่นๆด้วยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่ร่วมให้การสนับสนุนนะครับครอบครัวนะครับของน้องน้ำพุกับคุณแม่น้ำอ้อยนะครับก็ขอให้ทางนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับและอ่าครอบครัวนะครับของคุณพี่ๆนะครับคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับมั่งมีสีสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาเลยนะครับทำงานทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับขอบพระคุณครับสาธุบุญนะครับกับทางอ่าคุณพี่ๆนะครับคุณแม่ๆกันทุกท่านเลยนะครับอ่ะอันนี้น้องควานก็ ถือโอกาสนี้นะครับถ่ายคลิปนะครับไปในตัวด้วยนะครับก็ อันนี้ก็มาตัดไปแล้วนะครับรอบหนึ่งเรียกว่า อ่าเป็นการตัด อ่าตัดเปิดหัวนะครับตัดเปิดแปลงนะครับก็ตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็เลยรอบนี้นะครับก็เลยมานะครับถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับก็เรียกว่านะครับมากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็ฝากนะครับฝากน้องน้ำพุนะครับฝากคุณแม่น้ำอ้อยนะครับช่องเล็กๆนะครับพลายน้ำพุ family นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของคุณพี่ๆนะครับคุณแม่ๆกันทุกท่านเลยนะครับก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวน้องควานก็จะได้เวลาตัดหญ้าแล้วนะครับก็จะตัดอ่าณจุดจุดนี้นะครับเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งไปนะครับทีละนิดทีละนิดรถก็จอดอยู่ด้านนอกนะครับเอารถอีแตนมานะครับพารถอีแตนมาก็น่าจะตัดไปนะครับตัดวันนี้เผื่อกินวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ อ่า มาบ่อยไม่ได้นะครับมันเปลืองน้ำมันนะครับ <laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวน้องควานขออนุญาตตัดหญ้าก่อนนะครับอ่านะครับก็อ่ะขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับทุกๆท่านเลยเนาะนะครับก็ฝากนะครับฝากคุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับฝากอ่าเป็นกำลังใจนะครับให้น้องน้ำพุกับคุณแม่น้ำอ้อยด้วยนะครับก็น้องก็เป็นอ่าช้างตกงานนะครับมาจากพัทยานะครับตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยนะครับก็ เรียกว่านะครับกลับบ้านนะครับมาตั้งหลักตั้งแหล่งกันนะครับก็คอยได้นะครับความเมตตาจากคุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่อ่ เมตตานะครับถ้าไม่มีนะครับคุณพี่ๆคุณแม่ๆนะครับป่านนี้นะครับน้องน้ำพุน่าจะโอ้โหน่าจะเดาทางไปไม่ออกเช่นกันนะครับก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณแล้วก็ขอบพระคุณอีกเลยนะครับก็ดีใจมากๆนะครับที่อ่าคุณพี่ๆคุณแม่ๆเมตตานะครับให้มีหญ้านะครับได้ทานในแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปนะครับก็ขอบคุณครับเดี๋ยวน้องการตัดหญ้าก่อนนะครับ